<coughs> สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ท่านอยู่กับ รายการ SGTV Channel นะครับ หรือว่า Survival Gamer TV นะครับ Channel ด้วยนะครับ เราก็มาต่อกันเป็นTerraria part ที่2นะครับโอเคผมก็ไม่ได้เล่นอะไรไปหรอกนะ part แรกเสร็จผมก็มาต่อ part 2เลยโอเค ตอนนี้ก็มืดอยู่ ยังไงอะ ปักไฟไปก่อนโอ้ทำไมไปปักงั้นน่ะ เนาะ ทุบสิทุบสิทำไมไม่ทุบอ่ะ โอ้ยยังโอ้ยยัง ว่าไงล่ะเจ้าชาวบ้าน จึ๊บ ฮะ จึ๊บ โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โหสามอัน อะไรของมันผมงงกับกลไกมันมากเลย โอเคไปดูตัวอื่น ย่อไอ้นี่มันแร่อะไรเนี่ยผมไม่เข้าใจ นะ ขุด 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 ขุดขุดขุด ขุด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  ขุดขุดขุดเยี่ยมแมว อีกแล้วนะท่านเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ กี้มีตัวอะไรบอกข้ามาสิ เดี๋ยวเขาเห็นนะพวกเจ้า เอ้ยยอ โอเค เมื่อหลังไม่ part หนึ่งนะครับผมก็ได้ตัดไม้มานิดนึงนะ ไปตัดไม้มาแล้วก็ไปทำอะไรเยอะแยะไปเจอหีบมานะครับไปบุกมา เดี๋ยวตอนนี้มาคราฟกล่องเก็บของกัน เยี่ยม ดูก่อน กล่องเก็บของต้องใช้เหล็ก2อันนะเนี่ย เสียดายจัง เหล็กก็จะหมด ไม่เหมือน MineCraft เลยอ่ะ MineCraft ใช้แค่ไม้ก็พอแล้วอ่ะ นี่ต้องเหล็กด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวเรา มาเก็บของ เรียบร้อยอันนี้เก็บกับตัว เก็บไว้กับตัวเอาเห็ดเอาไปกินด้วยดีมาก ทำอะไรอีกดีอ่ะ ในนี้มีหินไหมเอาหินมา เอามาทำให้นี่ก่อนเตาเผานะ เยี่ยมทำได้อันหนึ่ง เห็นไหมว่า โอ้โหจะหมด นะ จะหมดกันเลย เดี๋ยวเอาอันนี้เก็บใส่กล่อง เฮ้ยนี่มันคืออะไรเนี่ย ผมไม่เข้าใจมันคืออะไรวะ ดูตัวผมก่อนไม่มีอะไรตอนนี้มี ไฟฉายเหรอนี่มันคืออะไรวะ speed อ๋อจะเร็วขึ้น 2% มันเร็วขึ้นตรงไหนน่ะ โอเคเดี๋ยววางเตาผิงกันจากคู่นะฮะ เยี่ยมเรียบร้อย ตอนนี้เรามีทั้งเตา มีทั้งกล่องเก็บของแล้วก็มีทั้ง ชาวบ้าน crafting สวัสดีชาวบ้านจะขึ้นไหม จัดให้เลย ห้ามไปไกลนะเว้ย ที่ผมต้องทำที่กันซะก่อนนะ ที่เขาไปไกล แล้วผมจะเป็นห่วง จับจับเอา จับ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  ลงไปเยี่ยมแมวอีกแล้วครับท่าน โอเคเดี๋ยว ขุดให้เขาลงมาก่อน เฮ้ยสตาร์วอล ขึ้นมาสิพวก ว้าฮ่าฮ่า เย่ขึ้นมาได้แล้วอ้าวทำไมมันขึ้นน่ะ ขุดกว้างๆเลยอ่ะไอ้มีซอมบี้มา ขึ้นได้ปะเฮ้ยมันขึ้นได้ระวังชาวบ้าน ทำไมแม่งขึ้นได้กว่า มันไม่น่าเป็นไปได้นะ โอ้โหมันขึ้นได้ สุดยอด โอ้ยสุดแล้ว นะ ขุดก่อน อันนี้คือเกิน ขนาดเรายังกระโดดไม่ถึงเลย ไม่มีซอมบี้ตัวไหนมันกระโดดถึงหรอกนะ ใช่ไหมพวก ชื่ออะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเจคอบอ่ะ เย่เพื่อนเจ เพื่อนเจคอบ เดี๋ยวเราทำทางให้นายขึ้นก่อนนั่น มันขึ้นเลย ทำไมเจคอบทำกับเราอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวเก็บ สตาร์วอลแป๊บสตาร์วอล ชื่อแปลก เย่ทำอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวผมจะ crafting อะไรสักอย่างนะ ไม้อยู่กับตัวใช่ไหม ไม่เป็นไร นี่คือชุด สักชุดสิ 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 ตัวเราก็จะใส่เลยนะฮะนี่ นี่ไง เอาออกไม่ได้ด้วยไม่รู้เป็นไร หนีป่าวะ เฮ้ยเอาออกได้นี่หว่า เอาออกไงอ่ะ มันเข้าออกไม่ได้อยู่ดีแหละ ทำไฟอีกนะเอาไปทำไฟซะหน่อย crafting ไฟ เอ้าทำไม่ได้เหรอเอาไม้ไม่มี มันจะเป็นไปได้ยังไงเราไม้เราหายแล้วเอานี่อยู่ในนี้ ใครบังอาจเอาไม้เราไป นี่ เฮ้ยครับผิด โอ้โห หมดแล้วเหรอครับมันทั้งหมดเลย นะ ครับเก้าอี้มา2ตัว ครับอันนี้มา1ตัว นี่มัน what the fuck ต้องการหินแล้วก็แร่เอาจับไปเดี๋ยวปลาทำให้ ทำไงวะ โอ้โหนี่สวยอะ ก็เผาดิ คือ what the fuck กันนะ นี่มันคืออะไรเนี่ย แคมป์ไฟเหรอ สักอันสิ เราจะได้มีแคมป์ไฟกัน แคมป์ไฟนี่ไงอ๋อเมาเฮ้ยเรามีธนู7อันเหรอ ยังไงวะแคมป์ไฟ เอามาตั้งให้มันสว่างหน่อยสิ อ้าวแคมป์ไฟได้แล้ว ตั้งไงวะ อย่าไปโดนเชียวเจ้าเจคอบ ไม่รู้ว่าโดนแล้วหรือเปล่า นะ วางเซ ทำไมวางไม่ได้อะ ตั้งแต่โลกเก่าแล้วนะแต่มันวางไม่ได้เนี่ยงง โอ้ยเก็บของดีกว่า โอเคอันนี้ ใส่ตัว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 โอเค เอาล่ะผมจะ วางเก้าอี้นะ คบเพลิงนี้ไว้ก่อนเก้าอี้ แล้วก็เอาไว้นั่งกับคุณเจคอบนะครับ คุณเจคอบอยู่ไหม เจคอบหลอก เฮ้ย ตัวอะไรมา คุณเห็นมันที่ผมเห็นไหม ไอ้ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยใครมาทุบวะ อย่าบอกนะทุบเองอ่ะ นายเป็นไร นายใจเย็นๆสินายเฮ้ย มีอะไรค่อยพูดค่อยจากันนะ นี่ติดแป๊บแล้วเราก็ขุด นะฮะขุดตรงนี้ กึบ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  ขุดไป ผมเล่นไม่เป็นนะบอกก่อน <laughs> เล่นไม่เป็นนะบอกก่อน เล่นมั่วๆนะบอกก่อน คือมันมี quest อะไรทำปะไม่รู้เหมือนกันนะ อ่านภาษาอังกฤษก็ไม่ออกตายแล้ว โหกระโดดสูงขึ้นนะเนี่ยเจ้าอ้าวไม่กระโดดวะ นี่ จะร้องเปล่า มาเลยเจ้าข้างคอฮ่าฮ่า ขาล็อก เดี๋ยว ทำประตูซะหน่อยนะ ประตูนี่ไงประตู ดอนั่นเองไม่ใช่กระดอนะดอ ทะลึ่งฮะ เคประตู เฮ้ยนี่ขวาน no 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 ตัดไม้เร็วขึ้นฮะ 3% อ่ะตะกี้นี้ดูไม่ทัน ชุบนี่มึงเรา กระโดดสู้กับมันเลยนะ <laughs> 3บล็อก ถ้ามาครับนี่จะสูงแค่2บล็อกนะจ๊ะ บอกก่อน วางสิ วางแล้ว อ๋อ ติดเข้าบ้านไม่ได้อีก โอ้โห สุดยอด ทุบ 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 เราจะเข้าบ้าน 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 ทำไมนะแม่ เราเข้าบ้านแล้ว โอเค เดินเก็บดิน ผมว่าผมจะปูให้มันเป็นระนาบเดียวกันนะฮะ อะไรประมาณนั้น ตอนนี้เราก็มีดิน 117 อัน 117 อันนี้มันเยอะไหมนะ ผมไม่รู้นะจ๊ะ เฮ้ย สลามแม่งไปอยู่ได้ไงวะนะ บางอันเขาบอลฉันเดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป รอก่อน ใจเย็นหน่อยไม่ได้ไงเพื่อน ดีอย่างนะ คือมันเข้าประตูไม่ได้ฮะ เดี๋ยวผมคงต้องทำหลังคากันซะหน่อยละ พวกมันนี่ชักจะเหิมเกิมเกินไปแล้วนะ ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมจะวางดิน ดิน ดิน ดินไป ปับ ปับ นี่ไง ไอ้ที่เดิมที่ขัง ใช่ปะ อีกที่หนึ่งนี่หว่า วันนั้นมันอยู่ข้างในนะ ติดต่อ ตึ้ม ตาย อ่ะ จึ๊บ จึ๊บ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้มันเกิน มันต้องทุบออกสิ ตอบ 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 มันต้องไกลจากระยะหน้าบ้าน เทอร์เรียนี่ทำเกษตรได้ไหมเนี่ย ฮะ ทำได้ปะ ใครรู้บอกด่วนนะครับ ไม่ได้ stream สดนะ คือให้บอกคอมเมนต์กันมาด้วยนะ จะมีใครคอมเมนต์หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว อย่างนี้คือการพังหญ้านะ มีเห็ดด้วยนะฮะ เทอราเรีย ตรงนี้เป็นต้นไม้ ผมก็ได้ลงไปสำรวจข้างล่างอะ แล้วผมก็ตายนะ <laughs> ขอถามกันหน่อยนะครับว่าพวกคุณน่ะเคยเล่น Terraria ตายกันหรือเปล่า ผมนี่เคยเล่นตายมาแล้วนะครับ เอ๊ะ ขออี้ออกไปก่อนสิ เราจะตัดไม้ ตัด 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 อย่าล่น โอ้ กระโดดเก็บมันไงล่ะเท่มาก ถ้าเกิดมีต้นไม้นี่มันทุบดินอันนี้ไม่ได้เลยนะเนี่ย เยี่ยมแมวแล้วไปแล้วครับท่าน ไม่ใต้ดินนี่มันมีรูๆพุนๆทำไมเนี่ยฮะ เขาไม่เข้าใจ ตอบ วางไปหนึ่งอัน ตอบอีกหนึ่งอัน ตอบอีก จะหมดแล้วยังเนี่ย เอาเฮ้ย ตรงนี้ เย่ข้ามีบาร์โวฮ่าฮ่าฮ่า ใครทำบ้านดีๆกว่าข้ามั่งล่ะไม่มีซะหรอก เดี๋ยวลงไปดูก่อน อ๋อไม่มี นี่คือเห็นป่ะไฟที่ปักไว้อะคือมาสำรวจ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะขึ้นยังไงวะ นี่ชีสำคัญนะ <laughs> ขึ้นไม่ได้อะทำไงอะ เดี๋ยวปิดทางก่อนแล้วกัน นะ ไม่ให้มีตัวอะไรเข้า ดีมาก เย่เข้าไปทางแล้วนี่ต้องกระโดดโชว์ ตัดสิเว้ยตัดหญ้าไป ฟับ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  ตัดหญ้า ดีมาก ขุดขุด ไอ้ ที่จริงตอนแรกนะผม ไม่รู้เป็นไรมันเล่น Terraria ไม่ได้นะครับแล้วทีนี้มันต้องอะไรไม่รู้นะฮะมันอะไรเยอะแยะนักหนากันมาไม่รู้ มันมีอะไรมากมายเสียไปก็ต้องมากมายใช่ไหม โอเค dirt มันเรียก dirt หรือดินเนี่ย MineCraft ก็เรียก dirt block เอ้ย MineCraft เรียก dirt ธรรมดา นี่คือ จุดแตกต่าง <laughs> ข้อแตกต่าง ความแตกต่างที่ลงตัวนะจ๊ะ ขุด เอ๊ะทำไมมันฟาดซะขนาดนั้นนะมันไม่ไหลหลุดบ้างเหรอ ฮะ ถามหน่อยเถอะคุณกาย ผมตั้งชื่อตัวนี้คุณกายนะ ผมเลยจะเรียกเขาว่าคุณกายนั่นเองนะครับ Terraria แม่มันมึนจริงๆนะ มันน่าจะทำ skin ได้ Terraria นะ ถ้าทำได้นี่เจ็บแมวเลยนะ โอ้โห Terraria นี่มียันในคอมเลยใช่ไหม ผมเคยเห็นเขาเล่นกัน เนาะ คนเราต้องสังเกต เดี๋ยวผมว่าในคอมคงอีกจะไม่นานหรอก คงอีกไม่นานหรอกนะในคอม รอกันไปก่อน แถมไม่รู้ว่าในคอมนี่จะเปลี่ยน channel หรือว่าจะเอา channel นี้นะ อันนี้ก็ต้องดูกันอีกทีนึง ผมก็ ไม่อยากจะใช้ channel นี้เห็น มันคล้ายๆแบบมีชื่อคนใช้เยอะเหมือนกันนะ SG แต่ว่าดูคนอื่นแล้วก็ไม่เหมือนไม่มีใครเหมือนสักเท่าไหร่แต่ก็มี อะไรที่มัน SG.TV เนี่ยนะโอ้โห มีคน subscribe เยอะกว่าผมอีกนะ <laughs> ไอ้ขุดไปเยอะขุดไปเถอะนะ ตรงนี้ก็วางดิน ทำไมมันต้องกดค้างนะไม่เข้าใจเหมือนกัน วุดจังเลย กลัว ขุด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 เอ้า เรื่องอยู่บนปอก นี่มันก็เหมือนกันหลายอย่างนะ Terraria กับ MineCraft เนี่ย ยืนบนบล็อกลอยได้เหมือนกัน <laughs> โอเคเดี๋ยวผมคงต้องทำ ที่ขึ้นซะหน่อยละ นะ ทำขึ้นก่อน ขึ้นไป ตรงนี้ทำเป็นเหมืองดีกว่า ทำเป็นรูเหมืองนะ คุณไปเพื่อนย่า อย่าได้ย่อท้อกันเลยทีเดียวเชียว โอ้ยเวท เฮ้ยทำไมแบตหมดวะจัง ช่างมันเตอะช่างมันเตอะ จะบอกว่าที่ผมอัพคลิปลง YouTube เนี่ยผมไม่ได้ใช้แอป YouTube นะครับผมใช้ในเน็ตเพราะว่า YouTube ของผมมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ก็อาจจะเปลี่ยนเครื่องอยู่นะฮะเราจะได้ดูเครื่องที่ดีกว่านี้นะครับ เครื่องนี้ก็ดีนะ ก็อย่างที่เคยบอกไปใน MineCraft นะครับว่าโทรศัพท์รุ่นนี้รุ่นอะไร ไปหาย้อนดูเอาแล้วกัน เราจะไม่บอกซ้ำนะครับ เราจะบอกครั้งเดียว ผม จะต้องขุด อีกนานไหมเนี่ย กว่าจะถึงเนี่ย โอ้ย เฮ้ยอะไรวะน่ะ ตัวอะไรวะน่ะสลามอีกแล้วเหรอ เบื่อจังเลยสลามเนี่ย เฮ้ย เราได้ฆ่ามันเปล่าวะตอนนั้น ยังใช่ไหม โอเคขุดดินขุดดิน เราจะขึ้นไปข้างบนโอ้โหสองตัวเชียวเหรอ โอ้โห เพื่อนเราไม่ตายแล้วเหรองั้น มันจ้องแต่เราคนเดียวเลยทำไมมันจ้องแต่เราวะ เราไปทำอะไรให้มัน มันเห็นเราดีกว่าเพื่อนหรือไงมันถึงได้จัดการเราเนี่ย โอ้ยโอ้ยใจเย็นเดินไปชน มาสลับกันเข้ามาเลยจอด นี่ข้าแจม ไอ้ซอมบี้มาได้ไงวะ แค่นี้เขาไม่กลัวหรอกนะ ไอ้ซอมบี้เอ้ย รู้ไหมข้าเป็นใคร อย่างชื่อรายการเลย Survival Gamer TV เชียงน้ำไฟเฮ้ย คำได้ถูกใจ เก็บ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 พอละนะ เดี๋ยวปูหลังคาก่อน โอ้โหเศษซากซอมบี้น่ากลัว จะปูหลังคาไงดีวะ ระดับตรงประตูแล้วกันอะชึบกระโดดไม่ได้อะชึบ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 เอาเปิดประตูทำไมเดี๋ยวมีคนเข้ามาหรอกนะ เอ้ยไอ้ลูกตาบ้านั่นอีกแล้ว เฮ้ยทำอะไรเพื่อนเราปะวะ ฟันแม่เข้ามาเลย Come on นี่ไอ้ลูกตาเขียวโดนต่อยมาหรือไงนี่ นี่นี่นี่เรียบร้อยซะ ลาก่อน กระโดดเหยียบเลย <laughs> อ๋อ ไม่ อะไรตืดๆตกใจ ไม่ได้อ่ะมันไกลจัดเหรอ ไอ้มันซูมจะนั่งเห็นเล่นนะ ชึกกุบชึกกุบว้า กระโดดสูงอย่างนะตัวนี้ ฮะ เปลี่ยนเพลงเอาเหรอ ชาวบ้านนะอยู่ในนี้ไปก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยสลามอีกแล้วเว้ย มา จ้ากระโดดหลบ ก็เอาทำไมไม่ตีวะ ก็นี่นะ เป็นการวิ่งแรกนะครับ <laughs> จุ๊บอ๋อจุ๊บจุ๊บเรียบร้อยดีมาก จอด จอดนี่เรียบร้อย ไหนว่าอยู่ไหนวะนี่ไง จึ๊บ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 เลื่อนเลื่อนอ้าวอ้าว ตกใจ ตอบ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 เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ จอด จอดเอาหล่นได้ไง ขึ้นได้ เออ กี้เอ้ยหยาบจะหักอยู่แล้ว
หนูอ้วน
บอกว่าเจอกระเป๋าแล้ว
พ่อเจอแล้ว
โอ้เบาดิ ไหนวะ พ่ออยู่ไหนอ่ะ เขาบอกวางไว้ที่โต๊ะมันอยู่ตรงห้องน้ำนู่นจะโทรไปก็โทรไปไม่ได้ตังค์ไม่มี โบเตเฟกทุน คุยไปแล้ว14แล้วนะฮะ ตะกี้นี้พ่อมานะครับทำกระเป๋าหาย กระเป๋าตังค์หายเดี๋ยวไม่มีตังค์นะ ก็ต้องมารักษาข้าวของกันให้ดีด้วยนะครับ อย่าให้เป็นอย่างพ่อผมเชียว โอ้ยมันทำตืดตืดตืดรำคาญนะ จับจับจับ ขุดไปนั่นแหละขุดไปสิเอ้า ไปลามข้างบนทำไม ไม่ได้อีกโอ้โห อะไรก็ตืดตืด เจอละ ไม่ถึงอ่ะ ยังไงดียังไงดี ต่อตัวนี้ขึ้นแล้วกัน ก็ชึบขึ้นถึง จับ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 อ๋อบรอยฮ่าฮ่า ข้ามีร็อกเป็นของตัวเองเสียแล้ว ทีนี้ก็จะไม่มีตัวอะไรเข้ามาได้ ของไงเราชาวบ้าน เอ้ยสลามอยู่หน้าบ้านเลยอ่ะ ลงเหมืองไปเลย แล้วข้าจะไปตามจับเจ้าเองเจ้าสลามน้อย เอ้ยติดหัว ตอนขึ้นได้ไงวะ งงวะ งง ขุดที่เท้าก็ได้นี่หว่า นี่อย่างนี้นะครับอย่างนี้ก็กระโดดได้ ขุด จ้าสลามน้อย ขึ้นมาแล้วเหรอนี่โอ้ย เจ้าสลามน้อยข้าติดหัวใจเย็นๆมาที่นั่นแหละดีมากเจ้าสลามน้อย เจ้าสลามน้อยเอ๋ย <laughs> ไม่รู้จะฆ่าซะแล้ว ข้าคือใครรู้ไหม SGTV ขุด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 แล้วก็ขุดขุดขุดใน เพลงอะไร จึบจึบจึบ ข้ายืนตรงเป็นทหารเชียวหรือ โอเคขุดไปขุดไปเรื่อยๆ นะฮะเดี๋ยว part ไหนเลยจะไปท่องเที่ยวนอกสถานที่กัน เอ้า ทำไมวางไม่ได้หรอ แม่
เอียงอยู่ไหนอะ
บอกพ่อเอากระเป๋าไปให้พ่อเลย
นั่นไงพ่อเอียงเจอแล้ว
มันไม่ได้อยู่บนโต๊ะนะมันอยู่ตรงห้องน้ำ โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ต้องขอ ลาก่อน